แซม อีกหลายวันเหลือเกินกว่าเงินเดือนจะออก ข้าคงไม่รอดแน่ เงินเดือนเหลืออยู่ไม่ถึงร้อย มาม่า มาม่าห่อสุดท้ายก็หมดไปแล้ว แล้วก็ค่าโทรศัพท์ค่าโทรศัพท์ยังไม่ได้จ่ายเลย ค่าไฟ ค่าไฟก็ยังไม่ได้จ่าย
อีกไม่นานเดี๋ยวก็สิ้นเดือน แข็งใจไว้ก่อนนะคุณโฟรโด จับเขียดจับแย้กินกันตายไปก่อนก็ได้
ไหนๆข้าก็คงไม่รอดแล้ว เรื่อง เรื่องหนี้ที่ข้าติดเจ้าไว้ ยกหนี้ให้ข้าแล้วกันนะ
ท่านยังไม่จ่ายค่าไฟ ยังไม่จ่ายค่าโทรศัพท์ ก็ไปเคลียร์เอาเอง แต่ตราบใดที่ท่านยังไม่จ่ายหนี้ข้า มึงลุกไปทำมาหาแดกเดี๋ยวนี้เลยโฟรโด
แซม แซม เดี๋ยวก่อนแซม
นี่ยังไม่จ่ายมึงห้ามตายเลยโฟรโด เห็นยังซัดหมูกระทะอยู่วันก่อน อย่ามาเนียนทำเป็นว่าไม่รอด
อันนั้นเจ้านายเลี้ยง
กูเห็นมึงไปกับสาว อย่ามาเถียง
สู้ต่อไปนะ